สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ การดูลมของท่านรู้สึกสงบนิ่งไหมคะ สังเกตตัวเองว่าถ้าเราเอาใจเราไปจับอยู่ตรงจมูกนะคะ <coughs> จะรู้สึกว่าดูลมได้นานขึ้นใช่ไหมคะ อันนั้นคือท่านมาถูกทางแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไปแล้วค่ะ แล้วท่านก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวของท่านเอง อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยนะคะวันนี้จะมาพูดนิทานเซนในเรื่องของชื่อเพชรในตมนะคะ เป็นเรื่องของอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านชื่ออาจารย์กูโดนะคะ เป็นอาจารย์ของนิกายเซน <coughs> ที่โด่งดังนะคะ ท่านเป็นถึงครูอาจารย์ของพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะคะ แต่ท่านชอบความเป็นอิสระ ท่านก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆของท่านเองคนเดียวนะคะวันหนึ่งท่านก็เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็เจอฝนตก แต่ในสมัยโบราณเนี่ยพระชาวบ้านเนี่ยก็ชาวบ้านจะใส่รองเท้าฟางนะคะ ทีนี้พอไปเปียกฝนเนี่ยพอใส่ไปนานๆมันก็เริ่มเปื่อยยุ่ยขาดนะคะ ท่านก็มองอยู่ว่าเห็นว่าฝนตกแล้วก็ท่านก็จะต้องหารองเท้าเปลี่ยน ท่านก็มองไปมองมาก็เห็นมีบ้านหลังหนึ่งมีรองเท้าแตะฟางแขวนอยู่นะคะท่านก็เลยมุ่งตรงไปที่บ้านหลังนั้นนะคะ ก็ไปเคาะประตู เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงก็ออกมาเปิดนะคะ ก็ท่านก็บอกว่าท่านจะขอซื้อ เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ถวายให้ ให้ท่านนะคะ แล้วก็นั่งพูดคุยกันสักครู่นะคะ เอ่อ ภรรยาเจ้าของบ้านนี่ก็ไปบอกเพื่อนฝูงว่านี่อาจารย์อาจารย์กูโดนี่มาจากเมืองหลวงนะ มามาฟังธรรมกันนะคะ ก็ไปชักชวนเพื่อนบ้านมาฟังธรรมกันด้วยความสงบแล้วก็ปิตินะคะ ที่ได้เกียรติจากอาจารย์มาเทศน์ให้ฟังนะคะ ทีนี้ท่านอาจารย์ก็สังเกตชาวบ้านนะคะ ว่าเอ๊ะก็ผ่านไปแล้วนี่ทำไมบ้านอื่นดูเขาก็มีฐานะก็พอใช้ได้แต่ทำไมบ้านหลังนี้ฐานะไม่ค่อยดีนะคะ ท่านก็สงสัย ท่านก็สงสัยก็ถามชาวบ้าน ถามหญิงคนนี้ค่ะ ภรรยาเจ้าของบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ หญิงเจ้าของบ้านก็บอกว่าท่านเอ๋ยเมื่อก่อนก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก แต่สามีข้าพเจ้า ช่วงหลังนี้ขี้เมาแล้วก็เล่นการพนันนะคะ เล่นได้ก็อารมณ์ดีกลับมาเล่นเสียก็มาเอากับข้านะคะ เงินทองที่หาได้ก็เอาไปใช้หมดบางทีไม่มีก็ต้องไปหยิบยืมคนอื่นก็เป็นหนี้เป็นสินไปทั่วไปหมดเลย นะคะทำงานได้เงินมาก็ต้องใช้หนี้ แถมสามีก็ไม่ทำงานด้วยทำงานคนเดียวก็เลยชีวิตก็เลยลำบากนะคะ หลวงพ่อท่านมีเมตตาท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้อาตมามีเงินอยู่นิดหน่อยนะคะเอาเงินนี้ไปแล้วก็ไปซื้ออาหารกับซื้อเหล้ามา เดี๋ยวเย็นนี้เขาจะท่านจะจัดการกับสามีเขาเองนะคะพอตอนเย็นสามีกลับมาบ้าน ก็เรียกภรรยาให้หาข้าวหาปลาให้กิน เปิดประตูเข้ามาก็เห็นอาหารมีเหล้าวางอยู่ ก็ตรงรี่เข้าไปกินแล้วก็ สนุกสนานกับอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่า ท่านอาจารย์ให้เงินไปนะคะก็เลยซื้อมามากมายกินเสร็จก็เมาหลับไปตรงนั้น นะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็ถามว่าเอ้าท่านเป็นใครทำไมมาอยู่บ้านข้า นะคะ พระอาจารย์กูโดก็บอกว่า เจ้าอะเมาเหล้าเมื่อคืนเมาจนหลับไปเลย นะคะ เมาจนหลับไปแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาลำบากลำบนดูซิ เอาละเดี๋ยวกินอะไรเสร็จเจ้าทำอะไรเสร็จข้าก็จะไปแล้วนะคะพระอาจารย์ก็ออกเตรียมตัวออกเดินทางชายหนุ่มก็รู้สึกละอายแก่ใจ นะคะมีพระในมาโปรดถึงบ้านแต่ตัวเองไม่ค่อยรู้สึกอะไรก็เลยบอกเดี๋ยวจะไปส่งพระอาจารย์ สักช่วงหนึ่งก็ติดตามไปช่วงหนึ่งนะคะ อาจารย์เห็นว่ามาไกลแล้วก็ไล่กลับ ชายหนุ่มก็ไม่กลับนะคะ อาจารย์ก็เดินทางต่อชายหนุ่มก็เดินทางตามติดตามเป็นข้ารับใช้จนในที่สุดหลายวันก็เลยบอกกับอาจารย์บอกว่าจะขอติดตามเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะ ทีนี้ความที่เขาติดตามพระอาจารย์มาหลายวันก็เริ่มซึมซับในสิ่งที่พระอาจารย์ได้ชี้แนะให้คนอื่นๆฟังนะคะ พอได้ชี้แนะให้คนอื่นๆฟังเขาก็เริ่มเข้าใจในชีวิตของตัวเองนะคะ ว่าที่ผ่านมานี่เขาทำตัวเป็นยังไงคะไร้สาระมากเลยไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะ ทำไมชีวิตถึงได้เป็นอย่างนี้เขาก็เริ่มมองตัวเองนะคะแล้วก็ถึงอยากบวชนะคะ อันนี้ก็คือว่าเขารู้สึกว่าเขากลับตัวกลับใจนะคะเพราะอะไรคะ คนเราเมื่อถึงโอกาสเนี่ยถ้าถึงเวลา มามองมาคิดมุมเปิดมุมมองของเราให้กว้างขึ้นก็จะเข้าใจ นะคะแม้ว่าเราจะจนแต่ถ้าเรารู้จักเก็บหอมออมริบวันหนึ่งเราก็มีได้ถูกไหมคะ รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะอะไรที่ควรหรือไม่ควรก็ให้คิดพิจารณาไปนะคะเห็นไหมคะ หรือว่าบางคนบอกว่าไม่มีโอกาส บางคนก็บอกว่าเพราะว่าไม่สวย ไม่หล่อไม่เป็นไรค่ะ สิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งภายนอกถ้าเราหมั่นทำความดีนะคะ มีความเมตตากรุณาต่อคนรอบข้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคะมีจิตใจที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลคน สิ่งเหล่านี้มันก็จะฉายออกมาจากในร่างกายเราเหมือนเป็นเป็นพลัง มันก็จะเป็นความดีที่ออกมาคนรอบข้างเขาก็รู้สึกได้ถึงความรักความเมตตากรุณาที่เรามีให้กับสิ่งรอบข้างเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มันมีอยู่อยู่ที่ว่าเราจะรับหรือว่าไม่รับในสิ่งเหล่านี้นะคะ บางคนก็บอกโอ้ยเนี่ยอยู่ในถิ่นที่ไม่ดีก็เลย ไม่สามารถจะปรับปรุงตัวเองได้ไม่ใช่ค่ะอยู่ที่ตัวตนของท่าน ว่าท่านต้องการจะปรับเปลี่ยนตัวตนของท่านเองหรือเปล่านะคะ ถ้าท่านต้องการปรับเปลี่ยนตัวตนของท่านท่านก็สามารถทำได้นะคะ ในที่สุด ชายหนุ่มคนนี้ก็ เป็นนักบวชที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นนักเทศน์ที่ มีชื่อเสียงโด่งดังพอๆกับพระอาจารย์กูโดเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะได้ซึมซับสิ่งดีๆที่อาจารย์ได้เมตตากรุณาให้มอบให้แล้วก็ซึมซับสิ่งที่อาจารย์มีก็คือเป็นผู้ให้ให้นะคะให้ความรักความเมตตากรุณา ต่อสิ่งรอบข้างเห็นไหมคะ มันมีถึงถึงเวลาแล้วก็จะมีโอกาสให้เรานะคะ อย่าไปมองว่าโอ้ไม่มีโอกาสไม่มีอะไรอยู่ที่ตัวเราค่ะจำได้ไหมคะผู้ชี้ทางเคยพูดอยู่เสมอว่า เราเป็นผู้นำชีวิตของเราเราจะนำไปทางไหนจะไปสู่ที่สูงหรือจะลงที่ต่ำขึ้นอยู่กับเราเราเป็นผู้กำหนดค่ะกำหนดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแบบนี้นะคะในที่สุดก็เป็นพระที่มีชื่อเสียง ของคนหนึ่งของญี่ปุ่นหรือคือแตกฉานในธรรมะนะคะมีคนนับหน้าถือตามากมายเห็นไหมคะ ชีวิตสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งในทางโลกและทางธรรมนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ